สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผม Manga World ของเราเนี่ยก็มาประกาศให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับว่าช่องเราจะเอายังไงกันต่อหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปกันมานานมากๆเลยนะครับ ตัวของผมเองก็พักแล้วกันใช้คำนี้ใช้คำว่าพักยาวนะครับผมไปทำอย่างงู้นอย่างนี้ ไปลองอะไรใหม่ๆ ไปหาสิ่งที่ตัวเองชอบในชีวิตทำดูนะครับผมซึ่งสิ่งที่ผมได้ค้นพบมาว่ากูชอบทำอะไรนะครับผมก็เรียกได้ว่าติดเกมมากๆเลยนะครับ ไปติดเกมพวกเกมแบบเกม Souls Sekiro อะไรพวกนี้มาครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าไปใช้เวลาหาความหมายของชีวิตแล้วกัน เรียกว่าแบบสรุปแล้วกูอยากจะทำอะไรกันแน่ในชีวิตนะครับผมแล้วก็ผ่านช่วงที่ทั้ง ยุ่งมากเศร้ามาก โดดเดี่ยวมากอะไรต่างๆนานามามากมายนะครับผมสุดท้ายแล้วเราก็เหมือนได้พักยาวไปแล้วทำให้เราคิดถึงการทำคลิปสุดๆไปเลยนะครับผมเราก็จะกลับมาทำคลิปกันแล้วนะครับ ซึ่งกลับมาทำคลิปเนี่ยนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ไปไล่ตามอ่านวันพีซมาโอ้โหเรื่องย้อนอดีต กลายเป็นว่าล็อกแม่งเป็นพระเอกเลยเท่จัดๆนะครับผมเฟี้ยวเกินครับ เรียกได้ว่าโคตรเฟี้ยวโคตรหนุก เดี๋ยวว่าก็คงกลับมาทำแต่ว่าก็คงกลับมาทำแบบตอนล่าสุดเลย คงไม่ได้ทำย้อนอะไรให้สักเท่าไหร่นะครับผม ส่วนทางฝั่งของมหาศึกคนชนเทพเอง ก็จะกลับมาทำสรุปให้เกี่ยวกับคู่ของซิโมเฮฮาแล้วก็ทางฝั่งของโลกิเนาะแล้วก็เข้าสู่คู่ของโอดินเลยนะครับผมก็น่าจะมากันประมาณนี้นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวจะกลับมาทำกัน แต่ว่าวันเวลาเนี่ยคาดว่าน่าจะอยู่ช่วง ต้นปีหน้านะครับผมน่าจะกลับมาในตอนเดือนมกราเลย ตอนนี้ก็พยายามจะจัดระเบียบสร้างระบบสร้างวินัยให้กับชีวิตอยู่ หลังจากที่เหลวเป๋วแล้วก็เรียกได้ว่าไปค้นหาตัวเองอยู่นานได้เจอหลาย ๆ ช่วงเลยนะครับผมสุดท้ายแล้วอ่ะจากที่มันเศร้าๆที่มันเจออะไรมามากมายนะสิ่งที่ทำให้ผมกลับมาตั้งใจอยากใช้ชีวิตได้ คือการเล่นเกมเว้ยมาเจอเกมโซเท่านั้นแหละโอ้โหแม่งยากจนกูต้องแบบกลับมาสู้กับชีวิตใหม่มันถึงจะชนะได้อะไรแบบนี้นะครับผมก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ ก็ยังไงเดี๋ยวกลับมาทำคลิปนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันในเดือนมกราก็จะพยายามกลับมาแบบตั้งใจแล้วก็เรียกได้ว่ามีวินัยมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้กลับมาหลายๆรอบหลายๆช่องเนี่ยกลับมาแล้วก็ไม่มีวินัยกันไปก็ห่างหายกันไปนะครับยังไงในวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันตอนเดือนมกรานะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ